สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันอีกแล้ว แต่ว่าเกมในวันนี้ก็คือจะเป็นการทายชื่อเพลงโดยเราจะสลับตัวอักษรและสระแล้วก็วรรณยุกต์ทุกอย่างที่เป็นชื่อเพลงเอามาสลับกัน แล้วให้พวกพี่ทายว่ามันคือเพลงอะไร
ได้ ซึ่งเป็นเพลงจีนทั้งหมด
โอเคเดี๋ยวเล่นเกมกันครับ
ได้
โอเคค่ะ
มาที่คำแรกกันเลยครับ อันนี้ใครตอบได้ยกมือตอบเลยนะ
โอ๊ยวัน
เดี๋ยว เรียกตอบว่า
เฮ้ย เดาไม่ออก วันเกยตื้นจ้า
ถูกต้องครับ
โอ้ยตาย
เป็นได้ไปหนึ่งคะแนนนะ คำที่สองเลยครับ
เฮ้ยผ้าเช็ดหน้า อุ้ยตายลืมยกมือ
ไปได้ตอบครับ
ผ้าเช็ดหน้าค่ะ
ถูกต้องครับ
เย้ ไป
เฮ้ยเพลงที่สามครับ เอาไปตอบ
อ่ะตอบเลยเสียสิทธิ์แล้วนะถือว่าเสียสิทธิ์นะ
ตอบ ไปตอบก่อนไปตอบว่า
ชาโล่คืออะไรอ่ะ
เป็นเพลง
อะไรวะ
รู้ยังรู้ยัง
คนที่ตอบได้ติดตอบคือพี่เบนตอบว่า
เจ้าชาวมาลีได้คืนบ้านนี้จะยังไม่กลับ
ถูกต้องครับ
โห
เกิดไม่ทัน
น้ำตาไหล
ต่อไปเพลงที่สี่ครับไป มีคนยกมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอบอะไรเลย
เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยว
เฮ้ย
เพชรตอบพี่จินตอบว่า
กดไหลย้อน
กดไหลย้อนเป็นคำตอบที่ผิดครับ
อ้าว
เหลือสี่คนที่เหลือ
มันทายชื่อเพลงไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงก่อนเดี๋ยวมันมีชื่อเพลงด้วย
ชื่อเพลงไง
เนี่ยไม้เหือนไหลดก
ไม่เก่า
ไม่เก่าเลย ไม่เก่าหรอ
เอ้ยมันอาจจะเก่า
เลือดไหลไหม
เรื่องไหลไหม
ไม่นะ แผลเฉยๆอ่ะ
เดาไปก่อน
ถ้าตอบผิดหมดก็คือไม่มีใครได้คะแนนดีกว่า
เลือกได้ไหม
ถูกต้องอ่ะ เลือกอะไร
ใจเย็นๆนะลูก
เพลงที่ห้านะง่ายสุดอันเนี้ย ง่ายสุดใน list นี้แล้ว
สุดปัง
ถูกต้องนะ
ใจคือยังแบบอะไรดุงดุง
เนี่ยดุงปับคืออะไร
ตับกระดุง
มันไม่หวนพี่สลับคำเพลงพูดเลยให้มันอ่านไปอย่างอื่นมันเลยงงไง
กลายเป็นดุงสับ
นี่เพิ่งรู้เหรอเนี่ยว่าเขาไม่ได้ผวน
คำที่หกครับ
อุ้ยชิบหายเลย ไม่ใช่เนื้อหา
ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ตอบไม่ได้
ยอมสละสิทธิ์ไป
สละสิทธิ์เลย
โอเคอ่ะ
ไปค่ะ
คนต่อไปครับมาเลย
อะไรวะบัก
อ้าว
แล้วบึก
กลับดึก
ถูกต้อง
เฮ้ยก็เพลงนี้ได้เหรอ
กับดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปลี่ยว โดดเดียว
เกิดไม่ทัน
ต่อไปคำที่7เอาใหม่ มาแล้ว
ลูก
ก็รู้อ่ะ
ไปตอบว่า
เกรงใจ
ถูกต้องครับ
นึกว่าใจเกเร
ไอ้นี่บอกว่าใจเกเรเหรอมึงใจเกเรอะไรล่ะ
เพลงที่8ครับ
เพลงที่8เพลงที่8
ค่ะ
เอ้ย มันไม่เข้ามาในหัวมือแม่งยกเองเลยเว้ย
ระแวงคนอื่นจะยกแย่มากที่เป็นตอบว่า
ทุกคนขอโทษจริง
อะไรสิครับ
ยังไม่ผัว
หมดเวลาเลยแล้วกันมันคือเพลงนอกสายตา
นอกสายตาใช่นอกสายตาไปเลยไม่คิดไม่หัว
ต่อไปเพลงที่9จ้า สี่พยางค์มีคำว่าน้ำ
เต้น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 น้ำน้ำน้ำ
อ้าวปิดเลยครับ
ทำให้มันลืมทำให้มันลืม
คนเจ้าน้ำตา
ถูกต้อง เพลงที่10นะจ๊ะไปเลย เพลงที่10นะจ๊ะ ตอบไปจ้า
สอบจะฟาดหน้าให้พี่หลายรอบเลยเนี่ยขอโทษด้วย โอ้โห
ต่อไปเพลงที่11ครับ
โกโกวา
โอ้นั่นน่ะดิ ชุดโกโกวา
เพลงอะไรใครได้ยกมือเลยเอาไปครับ
ไปก่อน
ถูกต้อง
จริงด้วยอ่ะ
เพลงต่อไปเพลงที่12จ้า
ไปค่ะ
กันเอามาเลย
สองใจ
ถูกต้อง
เดี๋ยวกลับก่อนนะ
ไปไปเว้ย
เพลงที่13ครับ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ถูกต้อง
Surprise, motherfucker.
เอางี้ดีกว่าถือว่าเราจะนั่งดูกันแล้วกัน
เพลงที่14ครับ
โอ้ยแม่ง
ไม่น่า
อะไรวะ
ไม่มีอะไร
สองพยางค์
เอายกมือแล้ว
เอาแล้วไปยกก็เหรอ
เพลงอะไรครับ
พอพูดว่าสองพยางค์แล้วหนูไม่อยากตอบ มหานวล
มาหาใครนะมาหานวลมาทำไมจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยใช่หรือเปล่าไม่รู้
ยกมือตอบเลยครับ
ไม่ใช่แน่เลยอ่ะ
เพลงที่ตอบว่า
ลมหวน
ลมหวนผิดครับ
ลมมันต้องมีลม
ยกมือแล้ว
หวนเวลา
ไม่ใช่5 4 3
ไม่ใช่
2
เวลาก็ไม่ใช่
1
ลมหนาว
ภูมิใจไหมคะแนนเนี้ย
เพลงที่15เพลงที่15
โอเค
เจ็บสิทางเจ็บสิทาง
เจ็บ
4พยางค์ ตอบว่า
17 นาที
เพลงที่16ครับ
โอ๊ย
มาพี่จีนตอบว่า
มาแล้ว
ลาออก
ถูกต้อง
เพลงที่17ครับ
โอ้โห
อ้าวตอบครับ
เสมอ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกเพลงอะไร
พี่ปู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 
หัวใจนั้นมันล่ำมันร้องมันเหนื่อยมันไหนได้แฮะที่รักนะจ๋า
เพลงที่18ครับ
ไปค่ะ
ง่ายเลยพี่เบนตอบว่า
เล่นของสูง ชอบเล่นด้วยของสูงเลย
ห้อยๆได้ปะ
เกลียดช่วยด้วย
เพลงที่19ครับ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังจริงแบบเดียว
ตอบ
คำยินดี
ถูกต้อง
เดี๋ยวคำนี้ไหนฝากคำยินดีกับคนของเธอเหรอ
เคลียร์ป่ะ
เคลียร์
อ๋อเคลียร์ไม่ใช่ถ่ายผมเหรอ
ไว้อะไรนะ เพลงที่20เพลงนี้ครับ
สลือซื้อตรีพระ เขาไม่รู้
กลัวให้มันหยุดอ่าน
มีกี่พยางค์อ่ะใบได้บ้าง
สี่พยางค์
เผาผี
พอผีแล้วเหรอ สตรีอะไร
รื้อฟื้นยืดเยื้อเรื้อรัง
แต่ก็จะ
เลือดไหลไหมเพลงยุคไหน
90
90 เออ90
อุ้ย
9ตอบว่า
มีคนตอบแล้วค่ะ
ผีเสื้อราตรี
ถูกต้อง
ไปกัน
เตาผีเตาผี ทำลายคู่แข่ง
ใช่ ระหว่างที่เป็นกำลังคิดอะสตรี เผาผี ตี
ผีแล้วเหรอ ตีอะไร
ก็เลยคิดไม่ได้พี่เพราะว่ามันมีคำพวกนี้มากวนในหัว
นี่ก็เตาเผาผีนี่ก็สตรีอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นการแบบ
ขอความรู้สึกหน่อยว่าเป็นไงสนุกไหม
ก็ถือว่าสร้างความ ร้าวฉานให้กับเพื่อนๆที่ทำงานได้ดี
ไม่ได้ฝึกไหวพริบอะไร
ไม่มีไหวไม่มี
วันนี้ก็จบไปสำหรับเกมนี้ฝากช่องให้ผมหน่อย
ได้
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Starcube Official ของเราด้วย คลิปหน้า ถ้าเกิดมีเกมนี้อาจจะตบกันในคลิปนี่แหละค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
EP หน้าพกอาวุธบอกเลย
พี่จีนเอาจริง
ไปแล้ว